สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพบกับ Nokeang อีกแล้วจ้า วันนี้ ลูกชายอยากกินข้าวมันไก่ทอด ใช่ไหมชาย ก็เลยจะมาทำข้าวมันไก่ทอด สูตรง่ายๆ ง่ายง่ายมาก ง่ายและอร่อย ง่ายและอร่อย ทำกินได้นะ ถ้าทำขายก็ได้ด้วย อันนี้สูตรนี้ง่าย มาดูกันว่ามันมีเครื่องอะไร ล้างไก่ก่อนนะคะ ล้างไก่ใส่เกลือ เอาเกลือเกลือมาขยำก่อน ไก่มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวมาก เกลือเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแล้วแต่ค่ะ มีเม็ดใหญ่ก็ทำเม็ดใหญ่ วันนี้เม็ดเล็กเกลือหมด อันนี้ไก่เอาออกมาจากช่องฟิต พอดีมันลดราคา เลยซื้อไว้ ซื้อไว้ก็แช่ฟิตไว้ ล้างไป ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อนแล้วนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องผสมว่าส่วนผสมของแป้งง่ายมากว่ามีอะไร อ่ะ อ่า สูตรนี้ง่ายๆมากเลย สูตรนี้ก็มีแป้งข้าวเจ้า สีฟ้าคือแป้งข้าวเจ้าเพิ่มความกรอบ แล้วก็มีแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นเกล็ดขนมปัง เราก็มาผสมกันเลย เสียงดังหน่อยนะคะ เปิดน้ำไว้แล้ว ใส่ไป ถุงหนึ่งไปเลย ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แป้งทอดกรอบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ถ้าอยากได้กรอบมากแข็งมาก อันนี้ทำกินที่บ้านนะคะ ทำขายก็ได้นะ ไก่เป็นชิ้นน้อยๆ ถ้าไก่ชิ้นใหญ่นี่ไม่แน่ใจ ก็ สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ช้อน ส่วนบ้านใครที่ไม่ได้มีเปิดก๊อกน้ำเย็นไว้อย่างนี้ ไม่มีก๊อกน้ำเย็นก็ ใช้น้ำแข็งก็ได้ค่ะ แล้วก็รสดีหนึ่ง หนึ่งช้อนพูนๆน่ะ ชอบมากใส่มากค่ะ ชอบน้อยใส่น้อย ใส่ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้อยแสบน้อยจ้ะ เกลือ สัก ช้อนหนึ่ง แล้วก็ น้ำตาล นิดนึง ถ้าใส่น้ำตาลเยอะจะทำให้ไหม้นะคะ สีก็จะเป็นออกน้ำตาล น้ำตาลไม่ไหม้ เราก็ ใส่น้ำเย็นเลยค่ะ แล้วก็กวนนะคะ น้ำเย็นนี่กะเอา เอาว่าให้เขา ให้เขาเหนียวอะค่ะ อ้าว ดันใส่น้ำเยอะไปอีก <laughs> อ่า ใส่น้ำเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร เราก็เพิ่มแป้งของเรา แป้งทอดกรอบ อันนี้ทำกับข้าวไม่ ถ้าทำขายที่ร้านก็จะมีไอ้นั่นตายตัว แต่ถ้าเราทำกินที่บ้านก็ ไม่มีอะไรตายตัว ใส่เพิ่มไปอีกสองช้อน แป้งข้าวเจ้า ก็คน ถ้าหนืดมากแป้งจะหนานะคะ ไม่ ไม่อร่อย ไม่ค่อยได้ความ ไม่ ไม่ ไม่ได้ชิ้นไก่ ก็เอาที่แบบไม่หนามาก หยดอย่างนี้ค่ะ หยดนี้ แล้วก็ เอาช้อนมาชิมดู เค็มพอไหม หวานพอไหม เติมน้ำตาลอีกนิดนึง แล้วก็อย่าลืมพริกไทยนะคะ พริกไทยป่น เพิ่มความหอม ใส่ เกลืออีกนิดนึง อันนี้ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ เพียงแต่อย่าให้แป้งมันเหนียวมาก แล้วก็อย่าเละ อย่าเหลวมาก แล้วก็ความเค็มความอะไรเงี้ย ก็ตามชอบเลยค่ะ ก็กวนไป อ่ะ พักแป้งไว้ตรงนี้ ที่จริงเอาไปเข้าตู้เย็นเลยก็ดีนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือน้ำมันเย็นอยู่แล้ว อากาศมันเย็นอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ เกล็ดขนมปัง เทใส่กระมัง เทใส่จานก็ได้ค่ะ เทใส่ตรงไหนก็ได้ ที่ไม่ฟุ้งกระจายมาก นี่คือเกล็ดขนมปังนะคะ เอ้ย มีดก็ยังมีดมาจากเมืองไทยของกีวี ยี่ห้อกีวี หั่นไปตามชอบค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แต่ถ้าชิ้นใหญ่ก็ใช้เวลาในการทอดหน่อยนะคะ จะนานสุก แต่ถ้าชิ้นเล็กก็สุกเร็ว อันนี้เป็นขาไก่ ทำไมไม่คมเลย บ้านนี้มีดไม่คมสงสัยผัวไม่กลัว <laughs> ถ้ามีดคมผัวจะกลัว อันนี้โบราณเขาว่าไว้ บ้านไหนมีมีดคมผัวจะกลัว ข่มผัวได้ ประมาณนี้หรือเปล่า ก็หย่อนลงไปเลยนะคะ หย่อนลงไปเลย หย่อนลงไปเลย อยากได้ชิ้นขนาดไหนก็เอาตามใจชอบเลยค่ะวันนี้จะออกไปซื้อของขวัญคริสต์มาส ไม่อยากให้ผมเหม็น สูตรสไตล์ Nokeang นะ ใส่หมวกจ้า ใส่หมวกอยู่ในบ้าน ใส่แล้วก็เก็บผม เวลาทอดกลิ่นมันจะได้ไม่แรง ไม่งั้นไปเดินโอ้โห กลิ่นคละคลุ้งเลยจ้า มา เราก็เอานี่ผสมเข้ากับเครื่องเลย แล้วก็มาหยอดกัน แล้วก็ไม่ลืม อันนี้ปลอกแขนก็ซื้อมาจากเมืองไทยเหมือนกันเพราะไม่งั้นน้ำมันกระเด็นใส่ เป็นแผล ใส่ข้างที่เราจะปรุงเค็มมากนะคะ เพราะมันจะทำให้ไก่มันเค็ม กาส่วนไก่นี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ แล้วก็เร่งไฟขึ้น อย่าร้อนมากนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ ชิ้นแรกๆอ่ะ แล้วค่อย น่ากินไหมฉาย
Ja.
อืม
Nokeang.
อืม นี่ สูตรนี้จะเปลืองเกล็ดขนมปังหน่อยนะ แต่ถ้าใครชอบไข่ก็ใส่ไข่ไป แต่ถ้าคนแพ้ไข่ก็ไม่ต้องใส่ไข่ แต่ถ้าไข่นี่คนฝรั่ง ฝรั่งหลายคนแพ้ไข่เราก็ไม่ใส่ไข่ เคยหมักไก่ไปแล้ว แล้วทีนี้มันทำให้เค็ม ก็เลยไม่หมัก ลองมาหลายครั้งละ ที่จริงสูตรนี้ทำกินตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่กับลูกชอบกิน อ่า ชอบกินข้าวมันไก่ แป๊บเดียวเนี่ย ถ้าไก่เราบางก็สุกเร็ว แต่ถ้าไก่เราหนาก็ใช้เวลาหน่อย ทอดรอบแรกสุกไปบางชิ้นและชิมไปแล้ว โอ้โห รสชาติอร่อยมากเลย แต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะเอาเค็มหรือจะเอาหวานขนาดไหน ก็ผสมก่อน ชุบแป้งก่อนชิ้นหนึ่ง แล้วก็ลงไปทอด พอสุกปุ๊บก็เอามาชิมชิ้น ชิ้นแรกก่อน ถ้าคิดว่ามันเค็มก็เติมน้ำเข้าไป เติมแป้งเข้าไป แต่ถ้าคิดว่ามัน เออพอดีแล้วก็พอ ก็ชุบชิ้นต่อๆไปทั้งหมดเลย แต่ถ้าคิดว่า เฮ้ยมันยังไม่เค็มพอนะ ก็เติมเกลือลงไป ทอดชิ้นแรกก่อน ชิมชิ้นแรกก่อนนะคะ ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งทอดหมดเลยแต่ โห เสิร์ฟถึงที่เลย เอาเอาขยับจานออกไปลูกหนักหนักหนัก ฉายสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อืมวันนี้กินอะไร
อ่า
แม่ทำอะไรให้กินวันนี้
ไก่
ข้าวไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด
อืมแต่ว่า แม่นกเอี้ยงเอามาทำแม่เอาน้ำจิ้มไก่ ที่นี่ก็มีน้ำจิ้มไก่ขายพี่น้องเป็นขวดสำเร็จรูป น้ำจิ้มไก่ถ้า ทำนี่ โอ้ โอ้ย อันนี้ไก่ทอดไก่ทอดเน้นๆไก่ทอดเน้นๆอร่อยอร่อยช่ำๆข้าว แต่ไม่ได้ทำน้ำซุปนะเจ้าวันนี้ ส่วนเด็กๆกินอะไรลูกเอาน้ำจิ้มให้ดู น้ำจิ้มไก่เด็กๆกินน้ำจิ้มไก่ กินเลย
Kan vi spise?
กินเลย กินเลยกินให้ดูซิอร่อยไหม กินให้ดูซิอร่อยไหมเอาไก่เอาไก่หยิบเอาไก่ หยิบเอาไก่ อืม กรอบกรอบกรอบกินให้ดูดิกรอบไหม
อืม
อืม กรอบมากอร่อยไหมอร่อยทำไง อร่อยยกนิ้ว
แซ่บ
เออแซ่บ <laughs> รู้จักพูดเอาใจแม่วะ
มากเลย
อืม ถ้าใครที่ตำส้มตำก็ยิ่งอร่อย เมนูนี้ เนาะ อืม ตำส้มตำก็อร่อยเมนูนี้ อร่อยมากไม่มีเขียวๆเลยเราไม่มีแตงกวา วันนี้ไม่มีแตงกวาเมนูง่ายๆแล้วก็รวดเร็วไม่มีแตงกวาเลยวันนี้ นี่ อันนี้น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่เผ็ดนิดนึง ลองลองลอง ลองตัวเองโดนนี่นี่
อืมอืม
อร่อยไหม ไอ้พวกนี้มันแป้งเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นไก่เนี่ย เนี่ย ไปบ่แสบก็ไปหาหมอเด้อพี่น้อง ไปหาหมอไหมถ้าใครไม่อร่อยแสดงว่าซีก ไม่อร่อยแสดงว่าซีกนะ ไปหาหมอนะถ้าใครไม่อร่อย อืม อร่อยไหม
อร่อย
กินไม่หยุดเลย
อืม
อืม จิ้มเข้าไป อร่อยไหม
อร่อย
อืม อืม ดูสิ ตะกร้านี้จะหมดไหม อันนี้เป็นแป้งลูก กินไอ้ที่เป็นไก่หน่อย
อืม
อย่ากินไอ้ที่เป็นแป้งมาก อืม อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เป็นแป้งลูก เอาที่เป็นไก่หน่อย อย่าเอาเป็นแป้งมาก นี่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  อันนี้เป็นแป้ง
มา
มันเป็นแป้ง อืม โอเค เจอกันใหม่ กินเสร็จหรือยัง
เจอกันใหม่
เอาวางลงก่อน <laughs> ยังอร่อย อร่อย วันนี้วันสุดท้ายแล้วไปโรงเรียนหิวนั่นน่ะ เอา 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 เอายังไง เอายังไง อันนั้น อันนั้น สวัสดีครับก่อนแล้วครูเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมช่องนกเอี้ยงนะ อย่าลืม
อืม
กด
กดไลค์
ทำงี้ ทำงี้ กดไลค์ กดกระดิ่ง
อืม
กิ้ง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  มีอะไรกดกดไปเลย อีกกล้มโมทรักพอ
อืม
อีกกล้มเอ้ยยาอีกเอาซีดิ
Abonner.
ตัวเองพูดดิ ตัวเองเป็นคนนอตนะ
Ikke glem å abonnere.
อย่า ติ้ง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  แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เน้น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  ไก่เน้นเน้นกรอบมาก ทำซอสมะขามราดก็อร่อยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดเข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจนกเอี้ยงนะ ช่องนกเอี้ยงนะจ๊ะ นกเอี้ยงนอร์เวย์ กินกินไทยมาดนกเอี้ยงนอร์เวย์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับก่อน
นะครับ
ดีๆ
สวัสดีครับ
อุ้ย อืม แม่ทำกับข้าวอร่อยไหม
Ja.
สุดยอด สุดยอด
สุดยอด
อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยที่สุดในโลก
<laughs>